สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไวรัล TikTok สาวฟาดคืนถูกแซะแต่งงานกับลุงวัยห้าสิบห้าเพราะเงินตอบผู้ชายเงินหมดจะทำยังไงความรักถือเป็นสิ่งที่ดีแต่การจะประคับประคองความรักไปให้ตลอดรอดฝั่งก็มีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวทั้งเรื่องทัศนคติการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือแม้กระทั่งเงินก็เป็นเรื่องสำคัญซึ่งล่าสุดได้มีไวรัล TikTok ที่มีหญิงสาวคนหนึ่งออกมาเผยภาพความคลั่งรักกับสามีเธออายุน้อยส่วนสามีอายุห้าสิบห้าปีแต่งานนี้เธอกลับถูกแซะอย่างหนักว่ารักสามีเพราะเงินโดยที่เจ้าของ TikTok ได้เผยภาพชีวิตดีๆที่สามีพาไปเที่ยวบ้างพาไปซื้อทองบ้างพาไปกินกุ้งใช้ชีวิตดีๆบ้างแต่ด้วยความที่อายุต่างกันเธอเลยโดนเข้ามาถามเข้ามาแซะรัวๆว่ารักสามีเพราะเงินบ้างเกาะผัวกินบ้างแต่งานนี้จะอยู่เฉยได้ยังไงจัดไปแน่นๆเลยสิโดยที่เธอได้ตอบคำถามเช่นที่มีคนบอกว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างแม้กระทั่งความรักว่าเรื่องนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วรักทุกๆก็อย่าไปรักเสียเวลาชีวิตรักกันไม่จำเป็นต้องพากันไปกัดก้อนเกลือเพื่อพิสูจน์รักแท้รักกันต้องมีเงินเพื่อมีชีวิตที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีทัศนคติที่ดีหรือบางคนก็ถามว่าแล้วถ้าผู้ชายเงินหมดจะทำอย่างไรเธอก็ออกมาบอกว่าสามีวางแผนเกษียณตัวเองดีมากใช้ชีวิตแบบกินเที่ยวไปเรื่อยๆเพื่อรอวันตายทำแบบนี้มาสิบปีสมบัติมีใช้ถึงชาติหน้าที่ดินต่างๆนานาตามไปด้วยได้เงินที่สามีมีให้ใช้ใช้ตลอดชีวิตเงินไม่มีวันหมดมีแต่จะเพิ่มหรือบางคนก็เข้ามาแซะว่าหล่อเลือกได้แต่ถ้ารวยเลือกก่อนเธอก็ตอบว่าถูกค่ะเพราะฉะนั้นรีบรวยจะได้มีสิทธิ์เลือกเวลามีเมียจะได้ไม่พาเมียไปลำบากหรือบางคนก็บอกว่าคำว่าเงินทองแลกได้ทุกอย่างเธอก็ตอบว่าเกิดในยุคที่น้ำเปล่ายังต้องซื้อถ้ามีทางสบายให้เดินจะเดินตรงที่มันลำบากทำไมสุดท้ายไม่ว่าความรักจะเป็นยังไงไม่ว่าจะที่เงินหรือหน้าตามันก็คือเรื่องของคนสองคนจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ